ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตและเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุดเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารัฏ์อันจะพึงได้นั่นก็คือสุดยอดแล้วและเราผู้กำลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขาก็ถือว่าเราเป็นรัตนะหา เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือผู้ที่ประกาศคำตถาคตและเราประพฤติทธรมสมควรแก่ทาด้วยเราก็เป็นรัตนห้าเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้นเราทำงานทางโลกไปก็เท่านั้นกเกษียณแล้วจบแล้วก็เป็นคนแก่อยู่บ้านธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะของพระศาสดาเป็นสารณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจของเราการเกิดของเราเป็นหมันเปล่าไม่มีประโยชน์เลยทั้งที่ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถรู้ธรรมะนี้ได้ธรรมะนี้รู้ได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้นและบุคคลพระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสาร,รนี้โอกาสจะได้รู้ธรรมะแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก มีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะได้รู้ธรรมะนี้สัตว์ในปริมาณเท่าดินมาปตพีไม่ได้มีโอกาสรู้ธรรมะตรงนี้ดังนั้นวันนี้โยมมาได้สดับในพุทธวจนะหรือตถาคตาภาสิตาคําที่ตถาคาตภาสิทธิขึ้นมันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วนั้นเราก็ช่วยกันเผยแผ่คําของพระอ,องค์ออกไปแค่สวดสัทยาย้เขาฟัง ให้เขาได้ฟังให้เสียงไปถึงหูเขาหน้าที่โยมมีแค่นั้นส่วนเขาจะได้รับแค่ไหนอย่างไรไม่ใช่หน้าที่โยมไปกังวลพระองค์ให้ทำตัวเหมือนแม่